หน้าจอตรวจสอบการนับสินค้า เพื่อใช้สำหรับการบันทึกรายการการตรวจสอบการนับสินค้า ซึ่งสามารถอ้างอิงเอกสารไปใช้ต่อที่หน้าตรวจนับสินค้า และการตรวจสอบการนับสินค้านั้น สามารถตรวจสอบแบบแยกตามคลังและที่เก็บได้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ตรวจนับสินค้าแล้วพบว่าจำนวนสินค้ามีผลต่างระหว่างยอดตรวจนับและยอดตามบัญชี สามารถอ้างอิงไปบันทึกรายการปรับปรุงเพิ่มลดสินค้าได้ ตามจำนวนผลต่างของสินค้าดังกล่าว และสามารถบันทึกการตรวจสอบการนับสินค้า ด้วยการคีย์ข้อมูลการตรวจสอบการนับสินค้าใหม่ทั้งหมด และสำหรับการบันทึกข้อมูลที่หน้าจอตรวจสอบการนับสินค้านั้น ครั้งที่หนึ่งจะเป็นการบันทึกข้อมูลการตรวจสอบการนับสินค้าด้วยการคีย์ข้อมูลใหม่ทั้งหมด และครั้งที่สองจะทำการบันทึกข้อมูลตรวจสอบการนับสินค้า โดยการอ้างอิงเอกสารมาจากหน้าจอตรวจนับสินค้า หลังจากที่มีการตรวจนับสินค้าแล้ว เริ่มต้นของการบันทึกข้อมูลค่ะ เลขที่เอกสารสามารถคลิกที่ปุ่ม Auto Run เพื่อให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติ วันที่เอกสารสามารถคลิกที่รูปปฏิทินเพื่อทำการค้นหาและเลือกวันที่เอกสาร วันที่ตรวจนับ โปรแกรมจะ default วันที่ตรวจนับให้อัตโนมัติ ในกรณีที่บันทึกการตรวจสอบการตรวจนับครั้งที่สอง หลังจากที่มีการตรวจนับสินค้าแล้ว รหัสผู้ตรวจสอบสามารถคลิกที่ปุ่ม dropdown เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้ที่ทำการตรวจสอบ รหัสผู้อนุมัติ สามารถคลิกที่ปุ่ม dropdown เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสผู้ที่ทำการอนุมัติ คลังสามารถคลิกที่ปุ่ม dropdown เพื่อทำการค้นหาและเลือกคลังกรณีที่ต้องการตรวจสอบแยกคลัง ที่เก็บสามารถคลิกที่ปุ่ม dropdown เพื่อทำการค้นหาและเลือกที่เก็บกรณีที่ต้องการตรวจสอบแยกที่เก็บ หมายเหตุหากมีคำอธิบายหรือเหตุผลในการบันทึกตรวจสอบการนับสินค้า สามารถระบุได้นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกช่วงข้อมูลในการตรวจสอบการนับสินค้าได้หลายรูปแบบ ซึ่งได้แบ่งช่วงข้อมูลออกเป็น ห้า รูปแบบดังนี้ หนึ่ง จากรหัสสินค้า สอง รหัสกลุ่มสินค้า สาม รหัสยี่ห้อสินค้า สี่ รหัสแผนก และ ห้า รหัสจ็อบค่ะ ยกตัวอย่างการตรวจสอบการนับสินค้าเป็นเลือกช่วงข้อมูลรูปแบบจากรหัสสินค้า ซึ่งสามารถติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม และโปรแกรมจะ default ให้ระบุข้อมูลเริ่มต้นและสิ้นสุดได้ โดยการคลิกที่ปุ่ม dropdown เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสสินค้าเริ่มต้น ถึงสามารถคลิกที่ปุ่ม dropdown เพื่อทำการค้นหาและเลือกรหัสสินค้าสิ้นสุด เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ลูกศรสีเขียวหนึ่งครั้ง ซึ่งโปรแกรมแสดงข้อมูลให้อัตโนมัติประกอบไปด้วย รหัสสินค้า ชื่อสินค้า คลัง ที่เก็บ หน่วยนับ ยอดตามบัญชี และผลต่างค่ะ นอกจากนี้หากต้องการตรวจสอบ และบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละรายการสินค้า สามารถคลิกที่ปุ่มแว่นขยาย ซึ่งโปรแกรมจะแสดงหน้าจอรายละเอียดสินค้าให้ และสามารถบันทึกรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องหมายเหตุของสินค้าแต่ละรายการ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Close เป็นการปิดหน้าจอรายละเอียดสินค้า ส่วนคอลัมน์ตรวจนับ โปรแกรมจะ default เครื่องหมายถูกให้อัตโนมัติสำหรับการบันทึกครั้งที่สอง กรณีที่เป็นการอ้างอิงเอกสารมาจากหน้าจอตรวจนับ พร้อมกับยอดตรวจนับค่ะ ส่วนคอลัมน์ตรวจสอบ สามารถเลือกการตรวจสอบสินค้าเป็นบางรายการได้ และหากต้องการตรวจสอบทั้งเอกสาร สามารถติ๊กเครื่องหมายถูกได้ที่ช่องตรวจสอบแล้วทั้งใบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกรายการค่ะ